นาวาร่า King Cab รุ่น เอส แอล ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายเพียง เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก บาท สวัสดีครับ ผมบูมนะครับ ที่ปรึกษาการขายนิสสันชอยระวันสาขานครปฐมนะครับ วันนี้บูมพามาชมนิสสันนาวาร่า King Cab รุ่น เอส แอล คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บูมได้จัดแคมเปญสุดพิเศษให้ลูกค้านะครับ ใช้เงินออกรถเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ของแถมครบ และพิเศษมากไปกว่านั้นนะครับ ในส่วนนี้ลูกค้าผ่อนสบายๆนะครับ เพียง เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อบูมมาได้นะครับ เบอร์และไลน์ของบูมอยู่หลังท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ